Forza 350 นะครับ ลูกค้าได้สั่งตัวบูทประคองล้อหลังมาเปลี่ยนนะครับ ป้องกันในระยะยาว มีประโยชน์ยังไงตัวนี้นะครับ ตัวเหล็กตัวนี้ ก็คือบูทประคองล้อตัวใน ในระยะยาวที่ปัญหาที่เคยเจอมานะครับ มันก็ไม่ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นทุกคันนะครับ แต่กันไว้ดีกว่าแก้ เคยเจอเคสที่มีล้อแม็กตัวเนี้ยส่ายหลวม อาจจะเกิดจากการตกหลุมแรงๆ กระแทกแรงๆ ซึ่งบูทล้อหลังที่ติดมาจากโรงงานมันตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวผมถอดออกมาให้ดูครับ กันไว้ดีกว่าแก้ครับ รถใหม่ วิ่งไม่ถึง 10 กิโล สั่งมาเปลี่ยนเลยครับ 350นี่ครับผม นี่คือของเดิม ของเดิมติดรถจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมนี่ครับ จะอยู่บริเวณตรงนี้ เอาไว้ประคอง ตัวล้อแม็กกับตัวแข้งนะครับ ซึ่งมันไม่มีบ่ารอง ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือตกหลุมแรงๆ อาจจะมีการกระแทกที่รุนแรงแล้วล้อแม็กเกิดอาการสึกหรอไวนะครับ ซึ่งของใหม่ของแต่งอันนี้เป็นของแต่งลูกค้าซื้อมาเองนะครับ ก็จะมีบ่ารอง เราก็จะใส่ด้านบ่ารองออกข้างนอกแบบนี้นะครับโอเคเพื่อประคองให้มันเต็มหน้าสัมผัสระหว่างล้อแม็กกับตัวบูทตัวนี้